เข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ
การใหญ่ป้าแตนนะฮะ
โครงการใหญ่ของป้าแตนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องมนโอมชาแนลนะคะ
โครงการใหญ่แต่ประกอบบ่แล้ววัน
ฮะ
เฮ็ดจังไดจึงแล้วเฮ็ดจังไดจึงแล้ว
เดี๋ยว แกประกอบไปหลายเติมได้หมว่านี่นะ
โอ้ประกอบผิด
ฮะ
ประกอบผิด
สร้างว่าแท้วันนี้เราจะมาสานต่อนะคะที่วัตถุประสงค์ของเรานะคะ แล้วก็
โครงการใหญ่ของ
มุงหลังคาบ่
โอ้
งานครับหน่วยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะเริ่มมุงหลังคานะคะทุกคน คิดว่าอะไร
ถูกเลยบ่
ให้สองหนุ่มทำ
ฮะ ไม่รู้ว่าเฮ็ดถูกว่า ทำอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ
รวมเลยบ่
งงง่ายปะ เหลืออะไร อะไรยืนเท่าข้างกลาง มันต้องหัวสิบอกว่าบอนี่ เออชักชักเจ้อ ไอ้แล้วว่าถ้าผิดพลาดเลยสุดท้าย
มีทางเลยเนี่ย
ฮะ
มีทาง
เออแม่นผิดทางคิดอยู่ข้างนอก กลับด้านกลับด้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กับด่านครับ
กลับด้านกลับด้าน
เอาลงกันบ่
ครับ
ผิดทาง
เก่งไหม
ได้มารอบหน้าได้กินหนึ่งเฮ็ดน้ำฟ้าโลด
ลงเห็ดบ่เนี่ย
ลงเฮ็ดจักลงเฮ็ดลงดอกไม้จักลงอย่างเราใส่เบิดเลย
ตัวคอยทำ
แกงเห็ดแกงเห็ด
แต่ขั้นมันดีซื้อมาอีกอะนะ
การเลยเนี่ย
ถ้ามันดีเขาจะเฮ็ดแบบว่า
คุณลงนี่คุณลงเห็ดให้นี่บ่
อันนึงก็เป็นเฮ็ดนางฟ้าอันนึงเป็นเฮ็ดฟางอันนึงเป็นเฮ็ดขาวเฮ็ดบดไปกัน
อ๋อเป็นโรงเพาะชำเนาะ
เป็นเดือนเพาะชำถ้ามันดีนะเราก็จะ ซื้อมาทำต่อเนื่องเลย
ที่แรกเดี๋ยวเบิ่งว่ามันเห็ดแนวทำ
มันทั่วโลกเลยนะ
อ๋อมีจัวมันอยู่เนี่ย มีล็อกมันอยู่
กันประการเปลี่ยน
เอ็มันสำเร็จรูปแล้วเนาะ
เราก็มัดเหรอวะ ให้ข้างใน
นี่ เดี๋ยว
และแล้วป้าก็ทำสำเร็จแล้ว
แย่งไปแล้ว เมื่อวานก็มีอยู่สามไม่ยิงผู้ใด ประกอบแล้วยางมาไว้
ต้องมัดเอาตัวอย่างมัด
โอ้โครงการใหญ่
เอาตัวเสียบที่ข้างในอ่ะ
มันมีสองฝั่ง
ฮะมันคือออกข้างนอกข้างในมันคือภูเขาไว้ข้างในนั่นกัน มันต้องมัดมุมเสา
การเลย
โอ้คนนี้กิโลนี่นะโลก็ได้
แสงเข้าได้นะครับ
เข้าได้
ลมเข้าไม่ได้
โลมา
แต่ว่าเราเปิดซิปรูดซิปสบายให้ลมเข้าได้
มาค่ะ แล้วมันก็จะจุกเลย
ถ้าเข้ามารูดซิปนี่ก็มืดตึ๊บเลย
นี่
ถ้าเรา
หน้าหนาวเป็นอุ่นนะ
เพาะ ถ้าเราหนาวเราเข้ามาได้อุ่นเลย ไม่มีลมเข้าเลยแม้แต่น้อย
ซ้ำเต้นนอนเลย <laughs> เป็นเพื่อนหน่อย
โอ้ยแอดมินหน่อยนี่เป็นเงื่อนเพิ่นเลยแหละเพิ่นมานี่
หลอกคือเต็นเลยเนาะข้างในเนาะ หลอกคือผาเต็น เอากลางเต็นใหญ่อะ ตั้งไว้ใช่ครับเนี่ย
ก็ต้องไปหาหมองตั้งก่อนที่แรกไปติดตามมองที่แรกติดตามมองรถตู้ลุงจอดเหรอละ
หาเหลี่ยมเนาะ
ที่แรกอะ
โอเคนะ
เราก็จะต้องมัดทุกมุมนะคะทุกคน
ไม่จริงใจครับแม่ ยันบอก มองรถตู้ในการนี่ นี่ครับ
นะสวัสดีคุณโอเคกลางของเขากอสา
เราไปตั้งมุมครับ เพราะว่ามันยกได้ เคลื่อนย้ายได้
มาทางใต้ตัวจังหวะ ปูมาทางใต้
ตั้งแต่นี่ดิมันอยู่นี่ไอ้เสือมันอยู่นี่
โอ้อุ่นเลยว่ะผมว่าไง
มันเป็นไรอยู่ คือที่บอกว่า คือที่บอกว่า มัดถึงอยู่บอก
เยอะ
ตอนนี้โรงเรียนของเราก็เรียบร้อยนะคะมัด เก็บเรียบร้อยเลย เป็นรูปเป็นร่างแล้ว น้องยาชีกลับบ้านเรียบร้อยพอดี
นั่นละ อืมเป็นแบบนี้แล้วลงเรือนนะ
เดี๋ยว
ได้แฟนชาติเรียบร้อยแล้วบอก
ก็ มาดูสองหนุ่มนะคะทำ วางโครงการใหญ่ของป้าแตนนะคะเป็นโรงเรือน พ่ออะไรนะพ่อเห็ดหรือพ่ออะไรนะป้าแตน
ลงเพราะเห็ด
หลากหลายแล้วพ่ออะไรก็พ่อหมดเลย
เห็ดพ่อเห็ดน้องเห็ด เสืออะไรเนี่ย โอ้ไปดูด้านหน้านะเราไปดูด้านหน้า
ด้านหน้า
ด้านหน้าจะมีซิปนะครับมีซิป ดู
เราเพาะอะไรเราก็เพาะนะคะทุกคน
ไหนยาชีลองเข้าไปเบิ่งดู
อาชีเอาลองดูอาชี
โอ้
เอาอย่างเข้าไปเก็บเห็ดแล้วครับผมโอ้
เอาเข้ามา มันร้อน ร้อน
หยิดเลย
โอ้เห็ดสีออกอยู่ดิ
โอ้เห็ดออกดอกเหลืองเลยเห็ดสีเหลือง
เห็ดออกดอกเดียว
บ่ให้ออกมาแล้ว
ฮ้อน
เห็ดละโงก
บ่ให้ออกมาแล้ว
หอนหอนพันว่า
เห็ดละโงกเหลืองเอาอยู่บ่
อ้าวออกได้บาดนี่
เอาออกแล้วแม่
ออกแล้ว
มืด ออกไม่ได้
ออกบ่ได้ก็นอนที่นั่นล่ะ
เจ็บมันอยู่ข้างนอกแล้วบาดเนี่ยเอ้า
มันออกไม่ได้มืด มาห่อนได้ โอ้เห็ดละออก
เออตอนมันพับมามันไหนเขาปีนเนาะเนาะ
ครับ
อืม
เก็บข้างในเลย
มันละออกอยู่เห็ดนะ
อ้าวออกแล้วบาดนี่
มัน
โอ้เห็ดละโงกเหลืองอันนี้
เอาของสิออกยินว่าเฮ็ดเนี่ย
เห็นอะไร
มันร้อน
ข้างในมันเอาเนาะ
เห็นอะไรออกเหลือง
ร้อน ร้อนมันจะออก
เห็ดละโงกเหลืองนี่บานอะไรนี่
หวานแล้ว
บานแล้วอันนี้
พรีเซนเตอร์
โอ้
ดอกเท้าเลยนะ
ดอกขาวแล้ว
ดอกเท้าแล้ว
ใกล้จะโรยลาแล้ว
ข้างในก็จะมีชั้นนะคะทุกคน
3 4 4
เดี๋ยวมาใส่แม่เสื้อเห็ดน่ะ
มันออกเห็ดฟางมันออกเลยถูก เป๊ะจ้ะพ่อเราตอนนั้นน่ะ
พอแล้ว
พ่อเลยบอก
มันไม่แม้นอันนี้มันเห็ดฟางมัน
ตอนนี้มันก็จะมีชั้นวางนะคะทุกคนชั้นวางก็จะมี
ไปเพาะไปปลูกแล้วเห็ดฟางนะ
อาชีพ
อันนี้เราต้องเอาเห็ดนางฟ้ามืด
ปิดประตูไหม
ฮะ
ปิดประตูหูซิบ
ฮัลโหล
ดูซิ
จะมาโหลดเทียบยังไงเลยนี่
ดูสิ ป้าแตน
ฮะ
เอาเฮ้ยว่าปิดประตูแม่
โอ้ ที่ประตูหูเทียบกับที่เจ้าไอ้
ถ้าปิดประตูแล้วกลัวจะไม่ได้มาเก็บเห็ด น้ำปลาแตนน่ะนะ
อ๋อเดี๋ยวเจ้าไป
มันห่อนดีๆได้
หาโรงเรียนใหม่มาแล้ว
โรงเรียน
เรียบร้อย
โรงเรียน
ยกตั้งด้วยวะนี่มันจะไปตั้งไส
จักแล้ว
ตั้งใส่มืด
พุ่นบอกหมอสุดบอก
เออไปมุมมันก่อนเนาะ
เอาไปมุมมันก่อน
มันมีเชือกพยุงอยู่ไหน
เฮ้ยอย่าเอาไปไกลเลย
เอาเชือกมันได้สะ
อย่าไปไกลหลายต้องหดน้ำพร้อม
มันมีเชือกพยุง
เอาบ่
อ๋อมันมีเชือกเขียวๆนะแล้วก็มีเหล็กไอ
เอเขาเรียกสมอมัน
สมอ หมอยึด
ดึงมันให้ลมพัดหนี้อ่ะนะ
หมอบกสมอบก
ยังไม่เรียบร้อย
เอาไว้ใกล้ๆนี่ข้างรถไถนี่ก็ได้นี่
ยังไม่มาถัดนะ
เพราะให้สายยางถึงนะ
ฮะ
เพราะเจ้าต้องหดน้ำ
ยังไงคะซื้อไม่ยิกอย่างยัง
หรือว่าไปไว้หันบ่
จริงๆเอาไว้ข้างรถตู้ก็ได้รถตู้จอดอยู่
บ่
ตรงไหนมันเซ็ตครบถ้วน